สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะในคลิปที่ 15-2 นะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐานนะคะ คลิปนี้นะคะครูก็จะมาทบทวนใบงานที่ 15 นะคะ ในเรื่องของเซรามิก ซึ่งใบงานนี้นะคะครูมีให้นักเรียนเพียง 2 ข้อนะคะ ให้ทำในชั่วโมงที่แล้วนะคะ และวันนี้นะคะเราก็จะมาทบทวนกันนะคะ ในเรื่องของเซรามิกนะคะ เซรามิกเนี่ยจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้จากธรรมชาตินะคะ ได้จากดินหินแร่ต่างๆ พวกนี้นะคะ เราก็นำมา ปั้นนะคะ แล้วก็ขึ้นรูปทรงต่างๆ แล้วก็นำไปเผาเพื่อให้มีความแข็งแรงนั่นเองนะคะ และเซรามิกเนี่ยก็จะ นิยมนำมาใช้นะคะทำเป็นพวก ถ้วยจานชามพวกนี้นะคะ เซรามิกก็จะมีเซรามิกแบบ สมัยใหม่และก็เซรามิกแบบดั้งเดิมนะคะ ถ้าเป็นเซรามิกแบบดั้งเดิมนะคะ เราก็จะทำจากพวกดินพวกนี้นะคะ แล้วก็พวกแร่ต่างๆ พวกแร่เฟลสปานะคะ พวกนี้นะคะ ก็จะใช้ทำพวก ถ้วยจานชาม เครื่องสุขภัณฑ์นะคะ แต่ถ้าเป็นเซรามิกสมัยใหม่เนี่ยนะคะ ก็จะต้องนำไปผ่านความบริสุทธิ์สูงก่อนนะคะ แล้วก็นิยมใช้ทำพวก อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ พวกโทรทัศน์ โทรศัพท์นะคะ เครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ก็จะใช้ทำ ฟันเทียม กระดูกเทียมพวกนี้นะคะ และเซรามิกเนี่ย เราก็สามารถแบ่งนะคะ วัตถุดิบที่ได้จากอุตสาหกรรมเนี่ยเราสามารถแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะคะ ก็คือ วัตถุดิบหลักและวัตถุดิบเสริมนั่นเองนะคะ ถ้าวัตถุดิบหลักเนี่ยเราก็จะได้ ทำได้จากพวกดินต่างๆ พวกดินขาว ดินเหนียว แร่เฟลสปา แร่คลอสพวกนี้นะคะ ส่วน ถ้าเป็นเซรามิกเสริมเนี่ยนะคะ เราก็จะต้องนำไปเสริมเพื่อให้มันมี ความแข็งแรงนะคะ แล้วก็ มีสภาพที่มีการใช้งานได้สูงนั่นเองนะคะ เราก็จะพบกับพวกแร่ โดโลไมต์พวกนี้นะคะ ต่อไปนะคะ นักเรียนมาดูนะคะ 2 ข้อที่ครูให้ทำนะคะ ข้อแรกเนี่ยวัตถุดิบนะคะ ที่ใช้ในการผลิตเซรามิกนะคะ จำแนกออกเป็นกี่ประเภทอะไรบ้าง เมื่อกี้ครูก็ได้อธิบายไปแล้วนะคะ เซรามิกเนี่ยจะจำแนกออกเป็น 2 ประเภทด้วยกัน ก็จะมีเซรามิกที่ได้จาก วัตถุดิบหลักและ เซรามิกที่ได้จากวัตถุดิบเสริมใช่ไหมคะ นักเรียนคิดว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไร ระหว่าง เซรามิกที่ทำมาจากวัตถุดิบหลักกับ เซรามิกที่ทำมาจากวัตถุดิบเสริมนะคะ ทีนี้ถ้าเป็นเซรามิกที่ทำมาจากวัตถุดิบหลักนะคะ ซึ่งในชั่วโมงที่แล้วเราก็ได้พูดไปแล้วเนาะว่าอาจจะทำจากดินเหนียวดินขาวพวกนี้นะคะ แล้วก็แร่เฟลด์สปาร์แร่ควอตซ์พวกนี้นะคะ อันนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นเซรามิกที่ทำจากวัตถุดิบเสริมนะคะ จะเป็นวัตถุดิบที่ช่วยเสริมให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยมีคุณภาพสูง เราก็จะเพิ่มพวกแร่ ดิกไคแร่ โดโลไมต์เข้าไปนะคะ พวกสารประกอบออกไซด์พวกนี้นะคะ ต่อไปในข้อที่2นะคะ เป็นการขึ้นรูปผลิตภัณฑ์ที่ใช้แป้นหมุนเหมาะสำหรับผลิตภัณฑ์ประเภทใดนะคะ การขึ้นรูปผลิตภัณฑ์นะคะ ก็คือ มันจะมีการขึ้นได้หลายวิธีนะคะ ขึ้นอยู่กับชนิดรูปร่างคุณภาพสมบัติของผลิตภัณฑ์นั้นด้วยนะคะ ก็จะมีอยู่2วิธีนะคะ วิธีแรกก็คือการเทแบบนะคะ ถ้าเป็นการเทแบบเนี่ยจะเป็นการขึ้นรูปนะคะ โดยนำดินเนี่ยผสมกับน้ำแล้วก็เทลงไปนะคะ ในแบบที่มีรูปร่างตามที่เราต้องการนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเป็นการขึ้นรูปโดยใช้แป้นหมุนนะคะ เราก็จะวางดินลงบนแป้นหมุน แล้วเราก็ปั้นนะคะ ปั้นให้มันเป็นรูปทรงต่างๆ หลังจากนั้นเราก็เอาไปเข้าเตาเผาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้มันมี คงรูปร่างนั่นเองนะคะ การที่ เราใช้ผลิตภัณฑ์แบบใช้แป้นหมุนนะคะ เราขึ้นรูปผลิตภัณฑ์แบบใช้แป้นหมุน เราก็จะนิยมใช้กับพวกไหโอ่งกระถางแจกันพวกนี้นะคะเราก็จะพบเห็นของจังหวัดเราอยู่ที่ด่านเกวียนนั่นเองนะคะ ที่เขา ทำพวกอุปกรณ์แบบนี้นะคะ วางขายนะคะ พวกไหพวกโอ่งพวกกระถางแจกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็มาเฉลยนะคะ ใบงานนะคะที่ 15 เพียง 2 ข้อนี้ ก็ให้นักเรียนเนี่ยสามารถติ๊กถูกหรือแก้ไขด้วยปากกาแดงได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ